สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาที่TERMINAL21นะคะ เรามาที่สาขาอโศกค่ะทุกคนอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศภายในห้างสรรพสินค้านะคะ อากาศร้อนแบบนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมาเดินแบบตากแอร์เย็นๆนะคะ เดินดูบรรยากาศของTERMINAL21นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ห้างสรรพสินค้าทุกที่ก็จะมีโซนขายของคล้ายๆกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาขึ้นบันไดเลื่อนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศของแต่ละชั้นภายในห้างสรรพสินค้าของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูรอบๆเลยนะคะ ทุกคน บรรยากาศของเขาดีมากๆเลยนะคะ ก็มาเดินเที่ยวชิลๆนะคะ เดินเล่นนะคะ เดี๋ยวมาเดินหาซื้อของนะคะ ทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศภายในห้างสรรพสินค้าของเขาสวยมากๆเลยนะคะ นี่เราขึ้นมาที่ชั้น 3 นะคะ ร้านค้าของเขาก็จะมีมากมายเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นบูธต่างๆ ร้านค้าต่างๆนะคะ ก็จะคล้ายๆห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีชั้นต่างๆนะคะ ก็จะมีแบบขายของแตกต่างกันไปนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้น 4 แล้วนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศของเขาก็จะมีร้านค้ามากมายเลยนะคะ ก็เดินชิวๆเดินเพลินๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ เขาก็จะมีร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านนี้กันนะคะ ทุกคนมาถ่ายรูปให้ดูบรรยากาศด้านล่างนะคะ วันนี้ก็เป็นวันธรรมดานะคะ ทุกคนไม่ใช่วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีบ้างนะคะ แต่ว่าก็ดูไม่แน่นมากนะคะ เราก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศด้านบนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตามมาทางด้านนี้กันเลยค่ะ หลังจากที่เราเดินเที่ยวแล้วก็เดินซื้อของได้สักพักนะคะ ทุกคนเราก็จะมาแวะทานข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นศูนย์อาหารของเขานะคะ เขาก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ให้เราได้เลือก เดี๋ยวเราจะพาเดินดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ ทุกคนเดินดูร้านขายของของเขาร้านข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูเสร็จแล้วเราก็ถึงจะเดินมาสั่งอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูก่อนค่ะว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ เขาก็มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็มีแต่น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลาลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ ร้านด้านหน้าของเราก็จะเป็นร้านยำนะคะ ยำอาวดี้นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเจ๊อ้วนราดหน้าเยาวราชนะคะ ทางด้านนี้จะเป็นร้านไทยเฮงนะคะ ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ของเขาก็น่าทานมากๆเลยนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นร้านข้าวนะคะ เขาก็จะมีราคาติดตามป้ายนะคะ ก็ไม่แพงมากนะคะทุกคน ด้านนี้น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูบรรยากาศศูนย์อาหารของเขานะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะมาเดินเที่ยวที่TERMINAL21สาขาอโศกก็มาได้นะคะ เดินเที่ยวเสร็จเรียบร้อยนะคะ หิวข้าวแล้วก็มาทานข้าวที่ศูนย์อาหารของเขาได้ค่ะ อาหารของเขาก็มีแต่หน้าตาน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ